เคยไหมครับ ที่ตื่นขึ้นมาตอนเช้า มองดูเพดานห้องที่คุ้นตา แล้วเกิดคำถามขึ้นมาแวบหนึ่งในใจว่า นี่เราตื่นมาเพื่อทำสิ่งเดิมๆอีกแล้วหรือ เราตื่น อาบน้ำ รีบเร่งเดินทางทำงาน แก้ปัญหา กินข้าว แล้วก็นอน วนเวียนอยู่แบบนี้ วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า จนบางครั้งเราก็แอบสงสัยไม่ได้ว่า ปลายทางของวงกลมวงนี้ มันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ หรือจริงๆแล้ว เราแค่กำลังวิ่งไล่จับเงาของความสุข ที่ไม่เคยหยุดนิ่งให้เราจับได้จริงๆสักที ขอต้อนรับสู่ ธรรมะนําใจ นําชีวิต หากท่านผู้ฟังกำลังฟังคลิปนี้อยู่ ผมเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เป็นจังหวะของชีวิตที่ธรรมะกำลังจะเข้ามาตอบคำถามบางอย่างในใจของท่าน ท่านผู้ฟังครับ วันนี้ผมไม่ได้มาชวนท่านคุยเรื่องเครียดๆหรือมาชวนท่านแบกโลกทั้งใบเอาไว้นะครับ แต่ผมอยากชวนท่านผู้ฟัง วางภาระที่แบกไว้ชั่วคราว สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วลองจินตนาการไปพร้อมกับผมครับ ลองนึกถึงนักเดินทางคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมากลางป่าใหญ่ เขามีร่างกายที่แข็งแรง มีเสบียงอาหารในเป้ แต่ปัญหาก็คือ เขาจำไม่ได้ว่าเขาเดินเข้ามาในป่านี้ทำไม และเขากำลังจะเดินไปที่ไหน สิ่งที่เขาทำก็คือการเดินไปเรื่อยๆ เห็นดอกไม้สวยก็หยุดดู เห็นผลไม้ก็นั่งกิน พอเจอสัตว์ร้ายก็วิ่งหนี เขาใช้ชีวิตไปวันๆตามสัญชาตญาณ โดยลืมเป้าหมายที่แท้จริงของการเดินทางไปเสียสนิท ชีวิตของพวกเราหลายคนก็คล้ายกับนักเดินทางคนนั้นแหละครับ เราเกิดมาพร้อมกับร่างกายนี้ พร้อมกับความทรงจำที่ว่างเปล่า เราจำไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้เราอยู่ที่ไหน และเราก็ไม่รู้แน่ชัดว่า หลังจากร่างกายนี้แตกดับไป เราจะไปที่ไหนต่อ คำถามที่สำคัญที่สุดที่เปรียบเสมือนเข็มทิศประจำตัวเราจึงมักถูกลืมเลือนไป นั่นคือคำถามที่ว่า เราเกิดมาทำไม ถ้าเราลองไปถามคนทั่วไปตามท้องถนนคำตอบที่เราได้รับส่วนใหญ่ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการแสวงหาความสุขจริงไหมครับ บางคนบอกว่า เกิดมาเพื่อเรียนหนังสือให้เก่งๆ ทำงานดีๆ มีเงินเยอะๆ บางคนบอกว่า เกิดมาเพื่อดูแลครอบครัว เลี้ยงลูกให้เติบโต บางคนบอกว่าเกิดมาเพื่อได้กินของอร่อย ได้เที่ยวรอบโลก สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะครับ มันคือความงดงามของการใช้ชีวิต แต่ท่านผู้ฟังลองพิจารณาดูให้ลึกซึ้งอีกนิดสิครับว่า เป้าหมายเหล่านี้มันคือคำตอบสุดท้ายจริง ๆ หรือไม่ ถ้าเราเกิดมาหาเงิน แล้ววันที่เราจากโลกนี้ไป เงินเหล่านั้นก็ไม่ได้ไปกับเรา แบบนี้เรียกว่าเราทำภารกิจสำเร็จไหมครับ ถ้าเราเกิดมาเพื่อมีความสุขกับร่างกายนี้ แต่ร่างกายนี้ก็นับวันมีแต่จะเสื่อมถอย เจ็บป่วย และแก่ชรา ความสุขนั้นก็คงไม่ใช่ของที่จีรังยั่งยืน ในทางพุทธศาสนา พระพุทธองค์ท่านไม่ได้มองว่าการเกิดของเราเป็นเรื่องบังเอิญ และท่านก็ไม่ได้มองว่าเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตไปวันๆแล้วก็จบกันไปครับ ในคัมภีร์และคำสอนของครูบาอาจารย์ ท่านเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากครับ ท่านบอกว่าการที่เราเกิดมาได้เนี่ย มันต้องมีเชื้อครับ เปรียบเหมือนกับเมล็ดพืชครับท่านผู้ฟัง ถ้าท่านผู้ฟังมีเมล็ดมะม่วงวางอยู่บนโต๊ะ เมล็ดนั้นแห้งสนิท ไม่มีน้ำ ไม่มีดิน เมล็ดนั้นก็จะเป็นแค่เมล็ด มันจะไม่งอกเป็นต้นไม้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เมล็ดนั้นมีความสมบูรณ์ และมันได้รับน้ำ ได้รับดิน มันก็จะงอกออกมาเป็นต้น มีกิ่งก้าน มีใบ และออกผล ผลนั้นก็จะมีเมล็ดร่วงลงดิน แล้วก็งอกเป็นต้นใหม่ วนเวียนไปไม่มีที่สิ้นสุด ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันครับ สิ่งที่ทำให้เราต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ ร้องอูแวแวอยู่ในอ้อมกอดของแม่ ไม่ใช่พระเจ้าองค์ไหนบันดาล แต่เป็นเพราะเชื้อในใจของเราเองที่ยังไม่ดับ เชื้อนั้นภาษาธรรมะท่านเรียกว่า ตัณหา หรือความทยานอยาก และอวิชชา หรือความไม่รู้คำว่าไม่รู้ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเราเรียนไม่เก่งนะครับ เราอาจจะจบปริญญาเอก เป็นด็อกเตอร์ เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับโลก แต่ถ้าเรายังไม่รู้ความจริงของความทุกข์ และวิธีดับทุกข์ ในทางธรรมเขาก็ยังจัดว่าเรายังมีความไม่รู้อยู่ เพราะความที่เราอยากจะมีความสุข อยากจะเป็นนั่นเป็นนี่ และไม่อยากจะพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความอยากเหล่านี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนยางเหนียวที่ผูกจิตวิญญาณของเราให้ต้องกลับมาสร้างภพสร้างชาติ สร้างร่างกายใหม่ เพื่อที่จะมาวิ่งไล่ตามความฝันเหล่านั้นต่อ ฟังดูเหนื่อยไหมครับ เหมือนเราเป็นหนูถีบจักรที่วิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ถึงเส้นชัยสักที แต่ข่าวดีก็คือ ในความเหนื่อยยากของการต้องมาเกิดนั้น การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ ถือเป็นโชคลาภมหาศาลที่ประเมินค่าไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น มีเรื่องเล่าในพระไตรปิฎก พระพุทธองค์ท่านเคยเปรียบเทียบความยากลำบากของการได้เกิดเป็นมนุษย์เอาไว้ครับ ท่านเปรียบว่า สมมุติว่าโลกใบนี้กลายเป็นมหาสมุทรน้ำท่วมเต็มไปหมด และในมหาสมุทรนั้นมีเต่าตาบอดอยู่ตัวหนึ่ง เต่าตัวนี้ทุกๆ 100 ปี มันจะโผล่หัวขึ้นมาจากน้ำเพียงแค่ครั้งเดียว 100 ปีโผล่ครั้งเดียวนะครับ และในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นั้น มีห่วงไม้ไผ่เล็กๆ ลอยสเปะสปะไปตามแรงคลื่นลม ไม่มีทิศทางที่แน่นอน โอกาสที่เจ้าเต่าตาบอดตัวนั้นจะโผล่หัวขึ้นมา แล้วคอของมันสวมเข้ากับห่วงไม้ไผ่ได้พอดีเป๊ะ ท่านผู้ฟังคิดว่าเป็นไปได้ยากแค่ไหนครับ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่นั่นแหละครับ พระพุทธองค์ตรัสว่า โอกาสที่จิตดวงหนึ่งจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์นั้น ยากยิ่งกว่าการที่เต่าตาบอดจะสวมคอเข้ากับห่วงไม้ไผ่ซะอีก เพราะฉะนั้น ร่างกายที่ท่านผู้ฟังกำลังใช้นั่งฟังคลิปนี้อยู่ ลมหายใจที่เข้าและออกอยู่ในขณะนี้ ไม่ใช่ของหาง่าย และไม่ใช่ของที่ควรเอามาทิ้งขว้างด้วยการใช้ชีวิตไปวันๆ ถ้าอย่างนั้นเมื่อเราได้ของวิเศษชิ้นนี้มาแล้ว เราควรจะเอามาทำอะไร ครูบาอาจารย์สายวัดป่า ท่านมักจะสอนเตือนใจศิษย์เสมอว่า เราเกิดมาเพื่อทำสิ่งที่ทำได้ยากให้สำเร็จ สิ่งที่ทำได้ยากนั้นไม่ใช่การสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลก ไม่ใช่การรวยล้นฟ้า แต่คือการพัฒนาจิตใจของเราให้ยกระดับสูงขึ้น จนกระทั่งสามารถหมดเชื้อแห่งการเกิดได้ ลองนึกภาพตามผมนะครับ เหมือนเราเป็นนักเรียนที่สอบตก เราทำข้อสอบชีวิตไม่ผ่าน เราเลยต้องกลับมาซ้ำชั้นใหม่ การมาเกิดเป็นมนุษย์ก็คือการได้รับโอกาสให้เข้ามานั่งในห้องสอบอีกครั้ง แต่คราวนี้เรามีเครื่องมือครบมือ เรามีสติปัญญา เรามีโอกาสได้ฟังธรรม เรามีโอกาสได้เรียนรู้ถูกผิด ซึ่งสิ่งเหล่านี้สัตว์เดรัจฉานทำไม่ได้ เทวดาบนสวรรค์ที่เสวยสุขอย่างเดียวก็มักจะลืมทำ มีแต่มนุษย์นี่แหละครับ ที่มีความทุกข์พอให้เห็น และมีความสุขพอให้มีกำลังใจ เหมาะที่สุดสำหรับการฝึกฝนตนเอง ดังนั้นถ้าถามว่าเกิดมาทำไม ในมุมมองเบื้องต้นนี้ ผมอยากจะสรุปให้ท่านผู้ฟังฟังง่าย ๆว่า เกิดมาเพื่อเรียนรู้ความจริงของธรรมชาติ และยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นกว่าตอนที่เรามา เราไม่ได้เกิดมาเพื่อสะสมสมบัติภายนอก ที่สุดท้ายก็ต้องทิ้งไว้ให้คนอื่นแย่งกัน แต่เราเกิดมาเพื่อสะสมอริยทรัพย์ภายใน นั่นคือปัญญา ความเมตตา และความบริสุทธิ์หลุดพ้น ลองสำรวจตัวเองดูสิครับ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้ จิตใจของเราเข้มแข็งขึ้นไหม เราโกรธง่ายเหมือนเดิม หรือเราให้อภัยเก่งขึ้น เรายังมีความโลภอยากได้ของคนอื่น หรือเรารู้จักการให้มากขึ้น ถ้าคำตอบคือเราดีขึ้น แสดงว่าท่านผู้ฟังกำลังใช้โอกาสทองของความเป็นมนุษย์ได้อย่างคุ้มค่าแล้วครับ แต่เส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป การจะตอบคำถามว่าเกิดมาทำไมให้สมบูรณ์นั้น เราต้องเข้าใจก่อนว่า แล้วอะไรล่ะ คืออุปสรรคที่ทำให้เราหลงทาง ต่อไปผมจะพาท่านผู้ฟังไปเจาะลึกถึงกฎแห่งกรรม กลไกที่อยู่เบื้องหลังการเดินทางของพวกเรา ว่าทำไมบางคนเกิดมาสบาย บางคนเกิดมาลำบาก และเราจะออกแบบชีวิตของเราเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันได้อย่างไร ไม่ใช่ด้วยการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ด้วยสองมือและหนึ่งใจของท่านเอง สำหรับตอนนี้ลองใช้เวลาสักนิดก่อนที่จะลุกไปทำกิจกรรมอื่น นั่งนิ่งๆ อยู่กับลมหายใจเข้า และลมหายใจออก แล้วบอกกับตัวเองเบาๆว่า ขอบคุณนะ ที่วันนี้ยังมีลมหายใจ ขอบคุณร่างกายนี้ที่ให้โอกาสเราได้สร้างความดีอีกหนึ่งวัน เมื่อเราเริ่มเห็นคุณค่าของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว คำถามต่อมาที่มักจะผุดขึ้นในใจของใครหลายคน อาจไม่ใช่แค่เรื่องของการมีชีวิตอยู่ แต่เป็นเรื่องของความแตกต่างของชีวิต เคยสังเกตไหม มนุษย์เราเกิดมาพร้อมกัน ร้องอูแวเหมือนกัน แต่ทำไมเส้นทางชีวิตของแต่ละคนถึงได้แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว บางคนเกิดมาบนกองเงินกองทอง มีพร้อมทุกอย่างตั้งแต่วันแรก ในขณะที่บางคนต้องดิ้นรนหาเช้ากินค่ำตั้งแต่จำได้ บางคนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เรียนรู้อะไรก็ง่ายดาย แต่บางคนกลับต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเป็นร้อยเท่า เพียงเพื่อให้เข้าใจเรื่องเดียวกัน ความแตกต่างเหล่านี้คือความไม่ยุติธรรมของโลกใบนี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะโชคชะตาที่ใครก็ไม่รู้ขีดเขียนมาให้เราแบบสุ่มๆ ในทางธรรมไม่มีคำว่าบังเอิญ และไม่มีคำว่าโชคช่วย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราในวันนี้ ล้วนมีที่มาที่ไปเสมอ สิ่งนี้แหละที่พระพุทธองค์ทรงเรียกว่า กฎแห่งกรรม คำว่ากรรมในความรู้สึกของคนทั่วไปมักจะฟังดูน่ากลัว ฟังดูเหมือนเรื่องโชคร้าย หรือการถูกลงโทษ แต่ความจริงแล้ว กรรมแปลว่าการกระทำ เป็นคำกลางๆที่มีความหมายตรงตัวและยุติธรรมที่สุดในโลก หากมองให้ลึกดู โลกนี้ทำงานด้วยกฎของเหตุและผล เราปลูกมะม่วง ผลที่ออกมาก็ต้องเป็นมะม่วง จะกลายเป็นทุเรียนไปได้ไหม จริงไหมครับ ชีวิตของเราก็เช่นกัน ตัวเราในขณะนี้คือผลลัพธ์ของสิ่งที่เราเคยทำไว้ในอดีต และสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในวินาทีนี้ ก็คือเหตุที่จะกำหนดรูปร่างหน้าตาชีวิตของเราในอนาคต เปรียบเสมือนเราทุกคนคือสถาปนิกผู้ออกแบบบ้านของตัวเอง บ้านที่เราอาศัยอยู่ตอนนี้อาจจะคับแคบ รั่วซึม หรือไม่สะดวกสบาย นั่นอาจเป็นเพราะในอดีต เราอาจจะเผลอเลือกวัสดุที่ไม่ดีมาสร้าง หรือเราอาจจะขาดความชำนาญในการก่อสร้างในตอนนั้น แต่ข่าวดีก็คือ เราไม่จำเป็นต้องทนอยู่ในบ้านหลังเดิมตลอดไป เพราะทุกการกระทำ ทุกคำพูด และทุกความคิดที่เกิดขึ้นในตอนนี้ คืออิฐก้อนใหม่ที่เรากำลังวางลงไปเพื่อสร้างบ้านใหม่ในวันพรุ่งนี้ แล้วอะไรล่ะ ที่จะเป็นตัวกำหนดว่ากรรมนั้นจะดีหรือชั่ว กุญแจสำคัญไม่ได้อยู่ที่การกระทำภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่เจตนา หรือความตั้งใจที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่า เจตนานั่นแหละคือตัวกรรม หากเราหยิบยื่นเงินให้ขอทาน ด้วยใจที่อยากช่วยเหลือ ด้วยความเมตตาอยากให้เขาพ้นทุกข์ นั่นคือกรรมดี จิตใจเราจะเบาสบายทันทีที่ให้ แต่ถ้าเราให้เงินจำนวนเดียวกัน แต่ให้ด้วยความรำคาญ อยากให้เขาไปพ้นหน้า หรือให้เพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเราใจบุญ แม้การกระทำภายนอกจะดูเหมือนกัน แต่รสชาติของกรรมในใจนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง ความน่ากลัวของสังสารวัฏหรือการเวียนว่ายตายเกิดคือ การที่เรามักจะลืม ลืมไปว่าเราเคยทำอะไรไว้บ้าง แต่ธรรมชาติไม่เคยลืมนะครับ ทุกการกระทำของเราจะถูกบันทึกไว้ในจิต เหมือน memory card ที่ไม่เคยเต็ม และพร้อมจะส่งผลทันทีเมื่อปัจจัยพร้อม ท่านผู้ฟังครับ เคยรู้สึกไหมว่าทำไมบางครั้งเราเจอคนแปลกหน้า แล้วรู้สึกถูกชะตาอย่างบอกไม่ถูก เหมือนรู้จักกันมานาน หรือบางคนเพียงแค่เห็นหน้าครั้งแรก ก็รู้สึกไม่ชอบหน้าขึ้นมาเฉยๆ โดยไม่มีเหตุผล นั่นอาจเป็นเพราะสายใยแห่งกรรมที่เคยผูกพันกันมา ดึงดูดให้เรามาเจอกันอีก เพื่อมาชดใช้หรือเพื่อมาเกื้อกูลกันต่อ การเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม ไม่ใช่เพื่อให้เรามานั่งโทษตัวเอง หรือมัวแต่เสียใจกับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ แต่เพื่อให้เราตื่นรู้และระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น เมื่อรู้แบบนี้แล้ว เราจะยังกล้าคิดร้ายต่อใครอีกไหม เราจะยังกล้าพูดจาทำร้ายจิตใจคนอื่น เพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบอีกหรือเปล่า ในเมื่อเรารู้ดีว่าคำพูดเหล่านั้น สุดท้ายแล้วมันจะย้อนกลับมาหาตัวเราเองไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ชีวิตที่เหลืออยู่ต่อจากนี้ จึงเป็นเวลาทองของการเลือก เราเลือกได้ว่าจะตอบโต้ความโกรธด้วยความโกรธเพื่อสุมไฟให้แรงขึ้น หรือจะเลือกตอบโต้ด้วยความนิ่งสงบและให้อภัยเพื่อดับไฟนั้นให้มอดลง เราเลือกได้ว่าจะมองโลกด้วยสายตาที่จับผิด หรือมองด้วยสายตาที่เข้าใจ ทุกการเลือกของเราในวันนี้ คือการเขียนบทละครชีวิตให้กับตัวเราเองในวันหน้า หากท่านผู้ฟังกำลังประสบปัญหา หรือกำลังเผชิญกับความทุกข์ที่ดูเหมือนไม่มีทางออก ขอให้รู้ไว้เถิดว่า นั่นคือโจทย์เก่าที่เราต้องแก้ อย่าเพิ่งท้อแท้และอย่าเพิ่งหมดหวัง เพราะเรามีอำนาจวิเศษอยู่ในมือ นั่นคืออำนาจแห่งการสร้างกรรมใหม่ กรรมใหม่ที่ดีเปรียบเสมือนน้ำสะอาดที่เราเติมลงในแก้วน้ำเกลือ แม้น้ำในแก้วจะเค็มเพราะเกลือแห่งบาปในอดีต แต่ถ้าเราหมั่นเติมน้ำสะอาดลงไปเรื่อยๆ ไม่หยุดหย่อน ความเค็มนั้นก็จะเจือจางลง จนเราแทบไม่รู้สึกถึงรสเค็มอีกเลย แต่การจะเติมน้ำดีหรือสร้างกรรมดีให้ได้ผลนั้น มันมีเคล็ดลับและมีวิธีปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์ท่านวางแนวทางไว้ให้อย่างชัดเจน เพื่อให้เราหลุดพ้นจากวงจรแห่งความทุกข์นี้ได้อย่างถาวร ไม่ต้องกลับมาว่ายวนในอ่างน้ำใบเดิมอีก เส้นทางนั้นคืออะไร และเราจะเริ่มเดินก้าวแรกได้อย่างไร ในท่ามกลางความวุ่นวายของโลกปัจจุบัน
จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะทำให้ภาพชีวิตของเราสมบูรณ์ ไม่ได้ซ่อนอยู่ในถ้ำลึกลับ หรือบนยอดเขาสูงเสียดฟ้า แต่อยู่ที่นี่ อยู่ที่ใจของเราในขณะนี้เอง เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ และเราเป็นผู้สร้างกรรมลิขิตชีวิตตัวเองคำถามสำคัญที่รอเราอยู่ตรงหน้าก็คือ แล้วเราจะทำอย่างไรให้ภารกิจของการเกิดครั้งนี้คุ้มค่าที่สุด ในทางปฏิบัติ การจะเติมน้ำดีลงไปในชีวิต หรือการสร้างเส้นทางใหม่ที่หลุดพ้นจากวงจรเดิมๆ เริ่มต้นได้ง่ายๆ ด้วยเครื่องมือ3ชิ้น ที่พระพุทธองค์ทรงมอบไว้ให้เรา เครื่องมือชิ้นแรกคือการให้หรือทาน การให้ในที่นี้ไม่ใช่แค่การบริจาคเงินทองเพื่อหวังผลบุญ แต่คือการฝึกสละออก ฝึกวางความตระหนี่ถี่เหนียวที่เกาะกินใจ ลองสังเกตดู เวลาเรากำมือแน่น ๆ เราจะรู้สึกเกร็ง รู้สึกอึดอัด แต่ทันทีที่เราแบมือออกเพื่อมอบสิ่งของ มอบรอยยิ้ม หรือมอบการอภัยแก่ผู้อื่น ใจเราจะเบาลงทันที การให้คือการบอกกับตัวเองว่า ตัวตนของฉันไม่ได้สำคัญที่สุด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการคลายปมเชือกที่มัดเราไว้กับความทุกข์ เครื่องมือชิ้นที่สองคือศีลหรือความเป็นปกติ หลายคนมองว่าศีลคือข้อห้าม คือกรงขัง แต่ความจริงแล้ว ศีลคือเกราะป้องกัน ลองนึกดู คนที่โกหก ย่อมต้องคอยระแวงว่าความจริงจะถูกเปิดเผย คนที่เบียดเบียนชีวิตอื่น ย่อมต้องหวาดระแวงภัยเวรที่จะย้อนกลับมา แต่คนที่มีศีลคือคนที่มีความปกติ กินอิ่ม นอนหลับ ไม่ต้องสะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะความกังวล เมื่อกายปกติ วาจาปกติ ใจก็พร้อมที่จะสงบและเกิดปัญญาได้ง่าย และเครื่องมือชิ้นสุดท้ายที่สำคัญที่สุด เปรียบเสมือนกุญแจดอกสำคัญที่จะไขประตูทางออก นั่นคือ ภาวนา หรือการเจริญสติ คำนี้อาจฟังดูยาก ฟังดูเหมือนต้องไปนั่งหลับตาปีหนึ่งในป่า แต่จริงๆ แล้วการภาวนาคือการพาใจกลับบ้าน วันทั้งวันเราส่งจิตส่งใจออกไปข้างนอก ไปกังวลเรื่องงาน ไปหงุดหงิดเรื่องรถติด ไปน้อยใจคำพูดคนอื่น เราทิ้งบ้านคือกายกับใจนี้ให้รกร้างว่างเปล่า การภาวนาคือการดึงความรู้สึกตัวกลับมาอยู่ที่นี่ เดี๋ยวนี้ กลับมารู้สึกถึงลมหายใจเข้า กลับมารู้สึกถึงลมหายใจออก เวลากินข้าวก็รู้รสชาติ ไม่ใช่กินไปคิดงานไป เวลาเดินก็รู้สึกถึงฝ่าเท้าที่กระทบพื้น เมื่อเราฝึกมีความรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นความจริงบางอย่าง ความจริงที่ว่า ความสุขก็ดี ความทุกข์ก็ดี ความโกรธก็ดี ความรักก็ดี ล้วนแต่เป็นของชั่วคราวที่แวะมาเยี่ยมเยียนแล้วก็จากไป เราจะเริ่มเห็นว่าร่างกายนี้ ความคิดนี้ไม่ใช่ของฉันจริงๆ เป็นเพียงกระบวนการทางธรรมชาติที่ไหลไปเรื่อยๆ เมื่อเห็นแบบนี้ชัดขึ้น ใจเราจะเริ่มถอนตัวออกจากเป็นผู้เล่นมาเป็นผู้ดู เหมือนเรานั่งดูละคร ถ้านางเอกร้องไห้ เราก็อาจจะสงสาร แต่เราจะไม่ลงไปดิ้นพลาดพลาดเจ็บปวดไปกับนางเอก เพราะเรารู้ว่านั่นคือการแสดง ชีวิตก็เช่นกัน เมื่อมีปัญญาเห็นความจริง เราจะทุกข์น้อยลง เราจะยิ้มรับกับปัญหาได้ง่ายขึ้น เพราะเรารู้ว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป สุดท้ายแล้วคำตอบของคำถามที่ว่า เกิดมาทำไม อาจจะไม่ได้จบลงที่การได้เป็นเทวดา หรือได้ไปสวรรค์ชั้นไหน แต่เป้าหมายสูงสุดคือการทำภารกิจให้จบ เพื่อที่จะต้องไม่กลับมาเกิดอีก การไม่เกิดไม่ใช่การสูญหายไปในความว่างเปล่าแบบน่ากลัว แต่คือการเข้าถึงความสงบเย็นที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นบรมสุขที่ไม่อิงอาศัยวัตถุใด แต่นั่นอาจจะเป็นเป้าหมายระยะไกล สำหรับวันนี้ แค่ท่านผู้ฟังตื่นรู้ในทุกขณะที่หายใจ แค่ท่านผู้ฟังเปลี่ยนความโกรธเป็นความให้อภัย เปลี่ยนความอยากได้เป็นการแบ่งปัน ท่านก็ได้ทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดแล้ว อย่ารอให้ถึงวันสุดท้ายของชีวิต แล้วค่อยถามตัวเองว่า ฉันใช้ชีวิตคุ้มค่าหรือยัง แต่ให้ถามตัวเองตั้งแต่วินาทีนี้เลยว่า ขณะนี้ใจของฉันเป็นกุศลหรืออกุศล ถ้าเป็นกุศลก็จงรักษาไว้ ถ้าเป็นอกุศลก็แค่รู้แล้ววางมันลง เส้นทางนี้อาจจะดูยาวไกล แต่เชื่อเถอะ มันไม่ได้ไกลเกินกว่าความเพียรของมนุษย์ เพราะพระพุทธองค์และครูบาอาจารย์มากมาย ท่านก็ได้เดินนำหน้าเราไปแล้ว และท่านก็กำลังยืนรอ คอยส่งกำลังใจให้เราอยู่ที่ปลายทาง ขอให้การเดินทางในสังสารวัฏของท่านผู้ฟังในชาตินี้ เป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความตื่นรู้ เบิกบาน และเข้าใกล้เส้นชัยมากกว่าทุกชาติที่ผ่านมา และนี่คือเรื่องราวของเกิดมาทำไม ที่เราได้ร่วมเดินทางค้นหาคำตอบมาด้วยกัน หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นเสมือนแผนที่นำทางเล็กๆ ให้ท่านผู้ฟังได้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท หากเรื่องราวในวันนี้ทำให้ท่านผู้ฟังได้หยุดคิด หรือใจเบาลงแม้เพียงเล็กน้อย การกดถูกใจหรือกดติดตามธรรมะนําใจ นําชีวิต ก็เปรียบเสมือนการส่งต่อธรรมะให้ไปถึงผู้ที่กำลังทุกข์อยู่ที่ไหนสักคนหนึ่ง ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลจากการฟัง การพิจารณา และการนำไปปฏิบัติในวันนี้ จงเป็นเหตุให้ท่านผู้ฟังมีความสุข ความสงบ และมีดวงตาเห็นธรรมในที่สุด พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ